จริงๆแล้ว Green Construction เป็นอะไรก็ได้นะคะ ขอให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างความยั่งยืนให้แก่อุตสาหกรรมก่อสร้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุก่อสร้างที่หมุนเวียน หรือเป็นวัสดุก่อสร้างที่เป็น low carbon ก็ได้นะคะ หรือเป็นการใช้กระบวนการดิจิทัลที่สามารถลดความผิดพลาดในการทำงาน หรือลดการทำงานแบบซ้ำซ้อนได้ค่ะ
สำหรับโจทย์ในการออกแบบในครั้งนี้นะครับ ผมแบ่งแยกด้วยกัน สาม Green นะครับ หลักๆ Green แรกคือ Green Co-living Space ครับ คือการออกแบบ Green Community เพื่อตอบรับกับวิถีชีวิตแบบใหม่ ด้วยความยั่งยืนครับ สอง Green Material ครับ คือการออกแบบโดยเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ และ สาม Green Construction ครับ ในการแข่งขันครั้งนี้เรากำหนดให้ใช้กระบวนการ BIM ในการออกแบบครับ โดยคำนึงถึงระบบ Modular ด้วยครับสำหรับการประกวดแบบในครั้งนี้นะครับ ก็อยากให้น้องๆแสดงความคิดสร้างสรรค์ออกมาอย่างเต็มที่นะครับ ในรอบแรกเนี่ยผมจะเน้นความคิดสร้างสรรค์ครับ แล้วก็นวัตกรรมนะครับ ซึ่งนำเอา BIM มาใช้นี่แหละ แล้วก็ Green Material ซึ่งเป็นการเลือก Material ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยลำดับรอบสองนะครับ น้องๆที่ผ่านเข้ารอบเราจะมีการจัดบูตแคมป์เพื่ออบรมด้านเทคนิคของ BIM อย่างเข้มข้นนะครับ จะได้นำเอาข้อมูลของ BIM เนี้ยไปวิเคราะห์ในเชิงลึกได้มากยิ่งขึ้นครับ
เราจะเริ่มทำให้เกิดตัว Green Solution ได้ เราเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Digital Construction สินค้าและบริการอย่างแรกก็คือ ซี แพ็ค BIM ซี แพ็ค BIM เนี่ยจะช่วยให้ผู้ออกแบบช่างคนทำงานลูกค้าเห็นภาพเดียวกันตั้งแต่ต้นจนจบ ซี แพ็ค ทรี ดี Printing Solution ข้อดีก็คือว่ามันออกแบบได้ตามจินตนาการทุกอย่างของสถาปนิกนะครับ อันเนี้ย waste เรียกว่าต่ำกว่าการก่อสร้างปกติอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี ซี แพ็ค Low Rise Building Solution ให้คุณ เป็น Low Rise Building ทำอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆ ที่ไม่เกิน แปด ชั้น เราจะออกแบบเป็น Precast ดีไซน์ให้เป๊ะ แล้วก็มาประกอบกันที่หน้างาน ก็จะลดขยะลดแรงงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ขอเชิญน้องๆส่งผลงานเข้ามาประกวดกันเยอะๆนะครับ ผมหวังว่าประสบการณ์ที่ดีในครั้งนี้ น้องๆจะได้นำไปใช้เพื่อต่อยอดในการทำงานในอนาคตครับ
อยากจะชักชวนน้องๆ ให้มานำเสนอแนวคิดใหม่ๆ เราจะรวบรวมแนวคิดทั้งหมดเพื่อนำอนาคตให้เป็นจริงณวันนี้ได้ค่ะ
รออะไรครับ รีบๆมาเลยครับ เงินและความรู้รอน้องๆทุกคนอยู่จาก ซี แพ็ค Green Solution ล้ำเปลี่ยนโลก